วันนี้ได้เดินทางมาจังหวัดนครพนมครับ อยู่วัดอ่าวัดมหาธาตุ มหาธาตุ อ่าอยู่ในจังหวัดนครพนมครับ มา ร่วมงานอ่า อ่า องค์พญานาคครับองค์ปู่พญานาค นี่ครับผมเลยสิพาพี่น้องเข้าไปเบิ่ง ในวัดไอ้มหาธาตุครับ เป็นวัดเก่าวัดแก่ วัดมหาธาตุ ตำบลในเมืองอำเภอเมือง จังหวัดนครพนมครับนี่ครับ นี่ครับ เป็นวัดเก่าวัดแก่อีกหม่องหนึ่งครับ มีอ่า พระธาตุในบริเวณวัดครับพี่น้อง ครับ วัดมหาธาตุ จังหวัดนครพนมครับวัดเก่าวัดแก่วัดใหญ่เลยทีเดียวครับพี่น้อง ครับ เบิ่งไปวัดกันได้ เดี๋ยวพาเราไปเบิ่งข้างในครับพี่น้อง บริเวณวัดข้างใน สวยสดงดงามเลยทีเดียวครับพี่น้อง ครับ เป็น เจดีย์เจดีย์องค์พระธาตุ ตั้งอยู่บริเวณวัดครับ นี่ครับ มี พระพุทธรูปต่างๆครับ ต่างเรียงราย ครับ มีถาดใหญ่พร้อมครับ มีของใหญ่พร้อม มีองค์พระพุทธรูปครับ ใหญ่เลยทีเดียวครับนะ วัดมหาธาตุ นี่ครับ มีของใหญ่พร้อมครับพี่น้อง สวยสดงดงามเลยทีเดียว อันนี้เป็น องค์ พระพุทธรูปครับพระพุทธรูป ครับ ให้ เส้นไหว สมบูชาครับครับ นี่ครับ บริเวณบนเขา มีต้น ต้นน่าจะเป็นต้นสังครับที่ผมบอก สังต้นมากไงนะครับนี่ครับ ครับ บริเวณ หน้าหลวงปู่ก่อนครับพี่น้อง สวยสดงามเลยทีเดียว ลมเย็นเป็นสุขขนาดเลย มีบ่อน้ำ มีบ่อน้ำผมนะครับพี่น้อง นะครับ อืมนี่ครับ เวียนวัด มหาธาตุครับวัดมหาธาตุ เนี่ย เย็นนะครับขอมาเย็นเลยทีเดียว ทางกันไปเบิ่ง ทางครับ ศาลาเพิ่นครับ สวยสดงดงามทีเดียว ครับบริเวณวัด หน้าวัดครับ เป็นวัดเก่าวัดแก่ครับพี่น้องครับ สวยสดงดงามเลยทีเดียว อยู่ อ่าเขื่อนริมโขงของจังหวัดนครพนมครับ ของจังหวัดนครพนม นี่ครับ บรรยากาศ หน้าวัดครับ หน้าวัดมหาธาตุ จังหวัดนครพนมครับ สวยงามครับพี่น้อง <laughs> ม่วนเพิ่นเนี่ย นี่ครับ วัยรุ่นเพิ่น นี่ครับ อ้อ สุดยอดสุดยอด นี่ครับ <laughs> คือเรียนสมัยยังน้อยครับ <laughs> สุดยอดเลยครับพี่น้อง น้องๆเต้นม่วนเป็นม่วนครับ อยู่อ่า วิวทิวทัศน์เขื่อนริมโขงครับเขื่อนริมโขงอำเภอธาตุพนม เป็นบรรยากาศเย็นสบาย งานบวงสรวง อ่า องค์ปู่พญานาคครับองค์ปู่พญานาค ผู้คนกำลังหลั่งไหลเข้ามาครับ ครับ เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของ พี่น้องทั่วไปครับนี่ครับ ร้านค้าร้านขาย ครับ เป็นบรรยากาศดีเลยทีเดียวครับพี่น้อง อีกฝั่งนึงก็เป็นของพี่น้องทั้งสปป.ลาวครับทั้งนั้น ครับ มองเห็นใกล้ๆนะ พี่น้องทั้งสปป.ลาว เป็นบรรยากาศ อ่า สองฝั่งครับ สองฝั่งลาวไทยครับ ครับ มองเห็นภูเขามองเห็น วิวทิวทัศน์ทั้งฝั่งสวยดีครับพี่น้อง อืม สวยงามดี ฝั่งอ่า อ่าอีกฝั่งหนึ่งของพี่น้องทั้งสปป.ลาวครับ ฝนสิมาบ่หรือจั่งใดครับ <laughs> เป็นมืดๆอยู่จั่งใดครับ ครับ เดี๋ยวเดินไปอีก ชมไปเรื่อยๆครับชมไปเรื่อยๆ อีกวัดหนึ่งของจังหวัดนครพนมครับ คือวัดกลางครับพี่น้องวัดกลาง ใกล้ๆกับวัดเอ่อ อ่า เอ่อวัดหยังตะกี้นี่ <laughs> ใกล้ๆกันครับนี่วัดใหญ่พอสมควรนี่ก็ได้ครับ ใหญ่เลยทีเดียวครับวัดนี้ เป็นวัดกลาง ครับ นี่ก็เป็นอีกวัดหนึ่งครับพี่น้อง อ่า เป็นวัดกลาง ของจังหวัดนครพนมครับ อ่าอยู่ใจกลางจังหวัดนครพนมครับ เป็นวัดใหญ่พอสมควร เดี๋ยวย่างเข้าไปเบิ่งอีกเทื่อนึงครับ เขาไปกราบไปไหว้ องค์ องค์พระหลวงปู่เพิ่นครับ พาเข้าไปครับพี่น้อง ครับ อันนี้ก็จะเป็นวัดไก่ริมโขงคือกันครับไก่ริมโขง เป็นวัดกลาง ที่อยู่ อ่า ไก่ริมโขงครับ วัดกลางตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมครับพี่น้อง ครับ เป็นวัดใหญ่เลยทีเดียวนี่ก็ได้ บริเวณ ริมโขงเลยครับ ครับ เป็นที่เขียนบอกเลย ปิดประตูสองทุ่มขอบคุณที่ ให้ความร่วมมือ ครับ เป็นพระพุทธรูป ก็ ตั้งเรียงรายให้ญาติโยม สักการะบูชาครับนี่ครับ เป็นหลวงปู่ อ่า อ่า พระพรหมครับ เป็นพระพรหมครับ ครับ คนก็ ไปสักการะบูชาครับพี่น้อง เป็น ท้าวพระพรหม ท้าวเวสสุวรรณ ท้าวเวสสุวรรณโน ครับ นี่ครับ ที่ตั้งอยู่บริเวณวัดครับพี่น้องครับ สวยสดงดงามเลยทีเดียว นะครับ วัดเป็นว่าที่สวยสดงดงามครับพี่น้อง อืม นี่ครับ วัดใหญ่ โอ้ข้างในเป็นมีเหือผมครับพี่น้อง มีเหือแข่งพอ เดี๋ยวย่างไปเบิ่งเหือครับ โอ้เหือใหญ่เลยทีเดียวนี่ นางพญาศรีโคตรโอ้อยู่นี่ ครับ เป็นเรือนางพญาศรีโคตรครับ โอ้เรือสวยเลยทีเดียวครับพี่น้อง แต่แม่นจักฝีพายเด้อที่ผมก็ได้ ห้าหกสิบกว่ามานะครับพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งนี่ สวยยาวอย่างนี้ครับ นางพญาศรีโคตรครับ เป็นเรือแข่งครับเป็นเรือแข่ง เป็นเรือยาวเรือแข่ง ครับ อันนี้เป็นว่าเกิดวันอังคารครับนี่ครับ เป็นวันอังคารจักหน่อย ขอพรจากเพิ่นแล้วก็ เดินทางต่อครับพี่น้อง จะเดินไปหม่อง องค์ปู่พญานาคครับองค์ปู่พญานาค เพิ่นเส้นไหวครับ ย่างเลาะไปนำกันครับพี่น้อง